เฮาต้องเป็นผู้นำอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเฮาต้องสร้างโดยตัวเจ้าของเองสุดยอดเลยครับแม่นครับผมบอกให้ก็ตามแต่แม้กระทั่งบอกแอนอรดีเนี่ยผมก็บอกเลยว่าอย่าไปหวังแบบพึ่งใครอย่าไปยืมจมูกคนหายใจแม้กระทั่งสามีภรรยากันก็ตามนะครับทุกคนต้องรู้จักพึ่งตัวเองต้องรู้จักเป็นผู้นำให้กับตัวเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดคนเราไม่จากเป็นก็จากตายวันหนึ่งเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะฝึกเฮาสิบ่แม่นแค่ว่าคือเราตอนนี้คือเราก็เหมือนกับว่าเรามีลูกน้องแต่เราจะไปสั่งงานเขาอย่างเดียวโดยที่เราไม่ลงไปรู้ไปเรียนรู้นี่ก็ไม่ได้เฮาสิไปฝากงานทุกอย่างไปกองงานทุกอย่างไว้กับคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้เผื่อคนนี้มันไม่อยู่กับเราเฮานี่มืดตึ๊บเลยได้ป่ะนี่ถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นนายกเนี่ยเป็นผู้จัดการ <laughs> อย่างเช่นเอาไม่ต้องยกตัวอย่างอย่างเช่นนายโอเนี่ยเป็นผู้จัดการตอนนี้จะให้ท่านโอเนี่ยทำทุกอย่างคนเดียวโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าวันหนึ่งหากท่านโอเนี่ยไปพบรักอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาลาออกเนี่ยงานมันก็จะอยู่กับท่านโอหมดเลย
ปกติเขาเป็นแบบนี้อยู่
แล้วเราอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมเราต้องหาคนอื่นมาทำเนี่ยมันก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างแต่ถ้าเรารู้กับท่านโอด้วยอ่ะมีอะไรก็คุยกับท่านโอแล้วก็เราก็เรียนรู้บ้างในสิ่งที่มันควรรู้พอวันหนึ่งท่านโอไม่อยู่เราก็เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยตรงนี้เราก็พอรู้บ้างพอรู้บ้างพอรู้บ้างหาคนมาทำหรือทำเองได้ประมาณนี้แมนบอทุกคนโออีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลชงมาจะชงอะไรให้พี่กิน
นี่กำลังชงให้กินอยู่
ลองดู
ช็อกโกแลตชิพ
โออีกแล้วอะไรก็โอนั่นแหละก็นี่แหละคือผมหมายถึงว่าคือเราจะไปคิดว่าเราจะฝากทุกอย่างไว้กับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เราจะกองไว้คือคิดว่าเจ้าของแบบเป็นนายจ้างแล้วต้องใช้แต่คนอื่นน่ะโดยที่เราไม่ลงไปรู้เลยอ่ะมันไม่ได้เราจะต้องรู้ด้วยนะครับแต่สั่นมันก็แย่มันก็ต้องมีสแปร์มีสำรอง อุ้ยเต็มแล้วนะครับเปิดฤดูกาลห้องพักเต็มแล้วนะครับ เปิดฤดูกาลห้องพักเต็มแล้วอย่างเช่นพี่โอเคยบอกพี่เรื่องอะไรนะเรื่องการไม่ให้มีช่องโหว่เรื่องการเงินเพื่อที่จะ save ทั้งเขา save ทั้งเรา อันนี้ต้องมาให้พี่โอเล่าพี่โอถึงจะเล่าให้ทุกคนได้เข้าใจหมายถึงว่าเราจะทำคืออย่างกับลูกน้องอย่างกับล็อบบี้อย่างกับอะไรเนี่ยเราคือเราต้อง save ทั้งลูกน้องไม่ให้ทำผิดไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้มีความคิดที่จะ ทุจริต เราโดยที่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง เขาก็ต้อง save ทั้งเขาทั้งเฮาสิไหมไม่พี่โอต้องมาอธิบายพี่อธิบายเป็นภาษาพูดไม่ได้ คือยังไงนะไอ้ตรงเนี้ยคืออย่างเช่นเอาอย่างเรื่องเงินเนี่ย
อ๋อเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยก็คือผมอาจจะช่วยพี่บอยดูพวกงานรีวิวเนาะ งานรีวิวจะมีคนรับงานให้นะครับ แล้วพี่บอยก็จะบอกว่าโอ้จัดการเลยอย่างเงี้ยแบบไว้ใจแล้วแต่ตามอัธยาศัยอ่ะแต่ผมก็จะบอกไม่ได้อย่างเงี้ยจะบังคับอย่างเช่นเอกสารบังคับให้อ่าน ทุกหน้า แล้วก็บังคับเซ็นบางอันแต่ก่อนพี่บอยก็จะแบบไม่ค่อยเซ็นโอเซ็นเลยตามแต่รับเงินกี่บาทแต่ผมอ่ะทุกครั้งรับงานก็คือหนึ่งตั้งกลุ่มเลยหมายความว่าก็จะเป็นชื่อ
รู้ทั้งผมแล้วก็ทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งโอ
ใช่ทางลูกค้าทางตัวผมเอง
ครับ
แล้วเงินน่ะก็คือโอนเข้าบัญชีพี่บอยทั้งหมดนะครับ คือจะไม่ผ่านเงินก็คือเงินจะไม่ผ่านบัญชีเราเลยแล้วก็บังคับ
ถ้าผ่านโออาจจะแบบเห็นเงินแล้วอาจจะเกิดความอยากได้
โซนหนึ่งอาจจะเป็นแบบนั้นหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยตกลงเงินมันเข้ามากี่บาทกันแน่เราก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนอะ คือการที่ทำให้มันสะอาดอ่ะมันไม่ใช่ความสบายใจเฉพาะ แบบหัวหน้าเราครับตัวเราเองก็จะสบายใจว่าเนี่ยเราทำทุกอย่างสะอาดนะกินอิ่มนอนหลับไม่ต้องห่วงว่าวันอยู่ดีขึ้นดีถามไอ้นู่นไปไหนนี่ไปไหนเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะ เขาเรียกมันก็จะเคลียร์ประมาณนี้ครับ ก็ทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ เนี่ยครับก็
นี่แหละประมาณนี้แหละในสิ่งที่ผมอยากพูดแต่ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงก่อน
เป็นอย่างนี้แหละ
สวัสดีครับท่านโอมาสัน คำศัพท์ใหม่ท่านโอนะครับ สโลแกนสร้างฝันสร้างคนสร้างงานอีหลีลูกบอยความรู้ม.6 ประสบการณ์และความคิดเหมือนจบปริญญาเอกเลยชื่นชมดีขอบพระคุณครับพี่โอก็จะมีปัญหานิดนึงคือเขาเป็นคนแบบเหมือนเด็ก แต่จริงๆแล้วคือประสบการณ์ทำงานแล้วก็อายุเขาก็มันไม่ใช่เด็กแล้วเนาะแต่พอไปติดต่อเรื่องอะไรราชการเรื่องอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมอง <laughs> เขาก็จะเอาไว้ทีหลังใช่ไหมหรือเขาก็จะคุยอีกแบบนึง แต่พอได้คุยกันจริงๆแล้วก็จะเกิดความ คือเขาคุยชัดเจนรู้เรื่องแล้วก็เขาคุยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคนเหตุงานเป็นน่ะนะพอคุยแล้วก็คือเข้าใจเลย ของ คือจริงจังในงานทำงานอ่ะ คนที่ร่วมสนทนานั้นก็จะรู้สึก เล่นไม่ได้
เราเรื่องเด็กนิดนึง
อืมอืม
คือจริงๆอ่ะมันมีที่มาที่ไปครับคือเจ้านายผมอ่ะเขาเคยคอมเมนต์ว่า
ครับ
แบบโอ้อะดีทุกอย่างนะติดเรื่องเดียวก็คือ ชอบบางทีแบบชอบทำตัวเหมือนเด็กอย่างเงี้ยแต่ผมก็อธิบายไปว่าคือเหตุผลเพราะว่า เวลาเราคุยกับผู้ใหญ่อะเราอยากทำตัวให้เล็กเพื่อที่ว่าให้เขาอะสอนเราเยอะๆคือ เวลาเขาเรียกเวลาเราอยู่กับคนเก่งอะครับ ถ้าเรา ทำตัวแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะสอนเราเยอะมากเลยเพราะว่าเราต้องการความรู้จากเขาอะแต่ถ้าเราแบบทำตัวใหญ่มากเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยสอนว่าน่าจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือบางครั้งอะสิ่งที่เขาพูดนะถ้าเขาพูดสัก10เรื่องอย่างเงี้ยมีประโยชน์สัก3เรื่องก็ถือว่าดีแล้วครับ ดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าคือผมมองว่าบางครั้งการทำตัวใหญ่อะมันก็ไม่ได้มี มันเหมาะกับบางเหตุการณ์เนาะแต่สำหรับผมตอนเนี้ยผมว่าการได้เรียนรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ก็เลยเวลาอยู่กับผู้ใหญ่อาจจะทำแบบตัวเล็กบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเขาเรียกมันก็เป็นไปตามบริบทครับ ถ้าเป็นเรื่องงานที่ต้องคุยเรื่องจริงจังก็คือก็จริงจังครับที่แต่ว่าถ้าแบบอยู่ทั่วไปก็อย่างเงี้ยก็อยู่แบบสบายๆครับแล้วก็เหมือนเวลาอยู่กับพวกน้องก็จะอยู่แบบ สบายๆครับเพราะเคยมีแรกๆอ่ะผมมานั่งอย่างเงี้ยแล้วน้องบอกว่าพี่โอเข้าห้องได้ไหมครับผมกดดัน <laughs> ก็เลยแบบพยายามแบบให้มันเขาเรียกนะให้เขารู้สึกว่าคือ คนเป็นหัวหน้าสำคัญครับก็คือต้องพยายามทำตัวให้ลูกน้องเนี่ยกล้าพูดกับเราทุกเรื่อง นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตัวยากหมายความว่าแบบ เราดูแบบตำแหน่งสูงเหลือเกินหรือว่าแบบดูคุยยากหรือว่าต้องความเป็นกังวลเฮ้ยพูดไปแล้วเดี๋ยว แล้วแบบเขาจะว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งสำคัญเลยครับคือโดยเฉพาะเรื่องการทำงานไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่เขาไว้ใจได้ครับถ้าเขาทำงานผิดเขาจะมาเล่าให้เราฟัง นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่ดุมากทำงานผิดแล้วเขาไม่กล้าเล่าเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้เป็นความลับ แล้วก็จะเรื่องมันก็จะไม่ถึงเราใช่ไหมครับแล้วปัญหามันก็จะไม่ถูกแก้แล้ววันดีคืนดีถ้าเราเกิดไปรู้เองหรือมันเกิดเป็นปัญหาบานปลายอย่างเงี้ยมันก็จะแก้ไขไม่ทันผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆคือเรื่องการสื่อสารคนเป็นหัวหน้าควรจะเป็นคนที่เปิดเพื่อให้เขากล้าพูดกับเราทุกเรื่องนะครับมันนั่นแหละเราก็เลยพยายามทำตัวให้มันง่ายผมก็เลยทำตัวให้มันง่ายๆก็เหตุผลก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าแบบงานที่ต้องไปงานที่สำคัญสำคัญนะอย่างเช่นวันนั้นที่ไปงานเปิดโรงแรม
อืม
แล้วก็เฮ้ยนะมันก็เป็นอีกหนึ่งบริบทคนเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าเดียวครับบริบทนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราก็คือสร้างความเชื่อมั่น
อืม อันนี้เขาเช็คอินเหรอ
นะครับ ใช่ใช่ครับสิ
มาเช็คอินตอนค่ำนี่นะ
ใช่ไม่แปลกไม่แปลกฉันทนก็เคยไปนอนแล้วเช็คอิน4-5 ทุ่มก็มี
เนาะ
เออเข้าห้องจองไว้นะครับก็ตามสถานการณ์ครับแต่ปกติก็ได้ครับก็จะเป็นอย่างนี้ก็แบบก็สบายๆอยากให้คนอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็แบบสบายใจเน้นเนื้อหางานเป็นหลัก นะครับไปละช่วงนี้
ช่วงมา พี่ก็จะได้กลับขอนแก่น แต่จะแวะไปที่บ้านอยู่ เป็นทุกอย่างเลยเป็นหมอลำนี่ยังจะขอไปฝึกเต้น ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตเย็น ช้อนชน
เขาไม่ใช่หลอดเหรอ
ฮะ ให้ลบ เพราะว่าต้องออกนี้นั่นอยู่ มันมีตลอดเลยตลอด
ฉลาดพูดเข้าใจง่ายเยี่ยม
เป็นไงบ้าง
เรียกน้องโอก็ได้ครับเรียกท่านโอมรู้สึกทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้
อย่าเรียก อย่าเลยเรียกน้องเลย
<laughs> แต่ลูกน้อง จะพนักงาน reception ก็อยู่ด้วยกันมาทุกคนก็โอเคนะครับ ก็รับโทรศัพท์ทั้งวัน น้องๆก็นั่งกลางวันก็จะมี2 คนครับ นี่ผมก็มา ทำผังผมวาดรูปวาดอะไรไม่เป็นหรอกครับทำโปรแกรมใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น ก็ทำอะไรก็ทำด้วยมือแล้วก็ให้เขาไปแกะ ตามสิ่งที่ผมต้องการ อันนี้คือแบบที่จะปรับพื้นที่ ที่ บ้านพักนะครับ ไอโอที่พี่สแกนไอ้นั่นเมื่อกี้อยู่ไหนอะที่พี่จะทำแบบป้ายใหม่อะอยู่ไหน ผมก็มีแค่ปากกามียางลบมีดินสอนี่แหละครับอุปกรณ์ของผม ที่พี่ทำป้ายน้องเอาไปสแกนอ่ะ ทำไมพี่ดู อันนี้ผมก็นี่แหละครับผมก็ทำได้แค่นี้ครับ คนที่เขามีความรู้กว่านี้เขาก็จะมาเติมให้เต็ม ผมไกด์ให้เขาก็ใช้ ด้วยมือนี่แหละฮะ ไกด์ด้วยมือนะครับนี่เราจะทำป้ายใหม่ ป้ายข้างหน้าใหม่นะครับ ให้เหมาะสมกับโรงแรมเรา